เดี๋ยวบอก
แต่ละคนน้องบอกน่าจะรู้
ไอ้เนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ย
ครับผมน้องบอกเอาเป็น
ดูแข่งแล้วมั้งลูกพี่กู
กากินังก่อนแล้วกันครับผม
ไปซ้อมก่อนไปซ้อมก่อนเดี๋ยวไว้เจอกัน
โอเคครับพี่
จะพูดเพราะพูด
ไป ไอ้มาแอบตบไอ้มาแอบตบ
ที่มาแล้วหรือไงฮะอันนี้
คือมันจะยาวนะพี่เอาจริงแล้วนะ
ไม่แอบตบไอ้เหี้ย
โอเค
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยแต่ตอนนั้นตื่นมาไม่เจอใครเลยนะมาดอน
แม่งไอ้เฮียไปไหนกันไอ้เฮียไม่มีบอกกล่าวกัน
ต่อไปกันไหนตอนไหน
โอ้เขาฝัดอะไรเนี่ยไลออนสิทธิ์จูดี้คืออะไรเนี่ย
เพิ่งตื่น
แล้วก็อะไรครับมานี่
พี่จุ๋น่าจะตื่นนานแล้วเว้ย
แต่ไม่ปลุกเรานะปล่อยเรานอนเลยอ่ะ
วิโรจน์
พี่จุ๋นี่ตัวนี่เลย
พกรัก
ไม่จะแข่งเหรอนี่ว่า
พบมันตุพี
พบพ่อ
คุณผู้ชมฮะเอางี้ครับ ป้องรัก
ป้อง
ถูกรักเอางี้คุณผู้ชมฮะใครอ่านออกครับผมอ่ะ
โอ้ยคนเต็มห้องอะนะ
แม่งคนขับรถบอกจะส่งกูกลับส่งกลับบ้านพอกูบอกอยู่ศรีราชาเขาบอกนั่งกลับไปเองนะ ให้กูกลับเอง
ขอบคุณมากขอบคุณแฟนคลับแมนนี่ทุกคนนะขอบคุณแฟนคลับเซอร์นะขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าปกติถ้าเป็นภาษาไทยเราก็ต้องแบบบินพบรักแอบรักหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
เก็บรัก
เออว่ะ
เก็บรัก
กากินัง
รักอะไร
อันนี้ผม
นั่นไงเอาแล้วลายรักมาละมีแถมให้ตัวเองนะ
แถม
พี่ว่าฝั่งไหนพี่เนิร์ด
อันนี้น่าจะเป็น
อันเนี้ย
สับวัยรุ่น
เอียงไปทางด้านไหน
ไปทางเซอร์
พบรัก
ใช่เหรอผมออกไปทางกากินังนะ
เฮ้ย
ผงรักพี่นะอะไรอย่างงี้
500เอาไหม
ไม่ผมว่า
อุ้ย
เอาไอ้ดิเอาไอ้ดิ
เนี่ย
เฮ้ยดาบลูกเกดโอ้
เอาเป็นแมทหรืออะไร
ดาบลูกเกดด่วน
พี่ไม่ชอบเล่นการพนันเลย
ผมกินข้าวอยู่ดาบ
ปกติไม่นี่ก็ไอ้นี่นะ
ใช่เขาบอกพกรักมาด้วยเป็นการ
อะไรครับ
ปกตินี่ไม่สล็อตใกล้นี่นะ
เครื่องรางอะไร
มีแต่เองนะที่จะตี
อ้าว
เก็บหลักฐาน
โยนเหรอ
เฮ้ยพี่แบนนี้ไอเนี่ยขอให้ได้เด่นเนี่ยพี่แบนมันดิ
พูดถึงพี่โก
โอ้โหไม่เอาวัวเลย
ทีมของกากิ
โอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ร้านนี่แม่งไม่ให้ช้อนกูมากูจะกินยังไงเนี่ย
เอามือซ้อยอะพี่เอามือ
ว่าไงนะถ้าเอง
ด้วยครับตัวตึง
อะไรนะพี่
เต้งหักหลังพี่เมื่อไหร่ไอคลิปที่เองเล่นทั้งหมดอะอยู่กับตำรวจอะ
โอ้เอาก็หลายคนอะ
เล่นมันไม่โดนเล่นอ่ะ
เป็นผู้เล่นไม่โดนนะ
ลำปางหรือเปล่าครับตัวคัดลำปางหรือเปล่าครับอันนี้
พี่ลูกเกดเปิดโต๊ะหน่อยโอ้
ไม่งั้นผมเปิดให้ไหมให้เขาไม่เนี่ย
พัดเองเปิดไม่ได้หรอกหลายเทื่อแล้ว
เปิดดิ
ไม่ก็พี่ไม่บอกผมอ่ะ
พัดเปิดหน่อยพัด
เปิดไม่ได้เนี่ยไม่รู้คำสั่งเนี่ยพี่
งั้นวันนี้ต้องบอกนะว่าอาจจะเทใจไปทางกากินังเดี๋ยวพี่โก
ให้พี่เปิดให้ปะ
แล้วกันวันนี้เนาะ
ได้
ไปครับผม
พี่เนิร์ดเนี่ยผมขอด่าช่องพี่เลยดิพี่เนิร์ด
เกมมันจะสนุก
เองแบนมั่วเองอะเองชอบแบบเกเรอะ
อีอยากจะลดหน่อยนะครับ
แล้วทำไมพี่พูดอย่างเงี้ยพี่เอาไหมล่ะ
เอา
เอ้ยติดพี่ตีมาบ้านเนี่ย
ทีมของเซอร์ก็
ไม่มีครับ
ผมคนนึงเหมือนกันต้องบอกว่า
ไอ้เหี้ย
น้องไปน้อง
นักเลง
User joined your channel.
ครับผม มาก็มาดูกันครับผู้ชมครับทางด้านของเซอร์ครับเลือกแบน2 item ครับผมเป็นกันบดกับนิว
แต่พี่นี่เขาไม่ทำงานจริงนะเว้ยพี่เวทผมเห็นตอนพี่เปิดเสร็จแล้วเขาก็มาเลยนะเว้ยพี่ผมว่าเขาปั่นพี่ว่ะ
และนาโนดาเมจนั่นเองนะครับ
แต่นี้
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เอาว่ะเฮียแบนไอ้นี่ว่ะแบนแย่งศพกันว่ะ
ก็แน่นอน
รีนางจะแย่งศพอ่ะ
นะครับช่วงต้นไฟไม้นี่ไม่ได้จับกันแน่นอนละ
งานอุ้มนะงานเนี้ยผมให้ไปทางกากีนังนะ
ผู้ชมฮะตรงนี้เหมือนทางฝั่งเซอร์ไม่ได้จะใส่
เพราะว่าเขากดของฉลาด
ครับเป็นสีขาวผู้ชมฮะวันนี้ฮะ
ด่าเซอร์มาดิ
ไม่ใช่ ไม่แต่เขาฉลาดจริง
แล้วเซอร์ไม่ฉลาดยังไง
ก็เป็นแต่ว่า
กากีนัง
เขาแบบ
กากีนังครับน้องว่าวกากีนัง
เอ้ยพี่จะจี้ทำไมเนี่ย
เอาก็จริง
เขาแบบ
ก็มาดู
คิดเยอะ
เห็นไหมผมบอกแล้วพี่เนยเขาเอาพี่เอา
เอ้าแล้วเซอร์แล้วรู้ได้ไงเซอร์ไม่ซับซ้อนเรายังไม่เคยซ้อมเลย
เอาแล้ว
เคยซ้อมแล้ว
สีแดงหรือเปล่า
นะตอนแต่ยังไม่ได้กด item แล้วนะ
เอาเลยดูพี่เนยเอาชุดใหญ่
เอาเลย
ลันอยู่ที่2
ก็เอา
ไหน500ไม่ใช่
เออก็500ไหม
เออ
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ได้กำลัง
ปกติเห็นแทงแล้วหรอ
เฮ้ยผัดไทยเพื่อนในผัดนี่หว่า
ไม่ใช่นะ
500,000 500,000แฟมยู500,000แฟมยู
อุ้ย
เอาเป็นออกแก๊งอะใครไม่เอาแก๊ง
มา
ฟีดยังต่อเนื่องผู้ชมฮะตอนนี้ยังไงครับผม
มาดิ
การินวันโฟจะล่วงหล่นไปครับตรงนี้ครับ
เอาดิใครแพ้ออกแก๊งนะ
เซอร์ที่ขึ้นนำมาอย่างต่อเนื่อง3-2
มันก็พนันสูงไป
เซอร์จะแก้เกมยังไงครับ
เอ้ยเอา100,000แฟมยูอ่ะพี่อ่ะ100,000แฟมยู
500เลย
บอกแล้วเล่นกับพนัน
ไอ้เหี้ยเด็กน้อยเกินเล่นแต่
อะไรก็ไม่เอาสักอย่าง
ครับตรงนี้ฮะ
เฮ้ย
อ่ะบุหรี่ตัวนึงอะ
ดูดิ
บุหรี่ตัวได้ไหม
เดินไม่ดูดิ
ไม่เล่นกับพนันไม่ดูบุหรี่ด้วย
คัดยังไงครับตรงนี้ตีกันยังไม่แตกคัดกับโฟนตรงนี้ผัดกันตีผัดกันรับสิงมาสิงหาแล้วสันหมุนยกมาตรงนี้
จะฆ่าแล้วพี่
มาเหมือนจะไปเล่นตัวอื่นกับทางคลัชครับ
ใจเย็นดิ
แต่กูว่าให้เซอร์เหมือนกันนะ
ตอนนี้ฝั่งนางผู้เล่นอยู่ประมาณ
12ว่ะ
คนฝั่งของเซอร์
อ้าวให้เซอร์อะไรพี่ดู
ตอนนี้โฟนยังให้โฟนลั่นอยู่คนเดียวโฟน on fire อย่างต่อ
มีใครแทงเซอร์ไหม100,000
ภาพไม่ไปจากโฟน
100,000แฟมยู
โฟนก็บอกว่าใครที่ได้จับ
นี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ยช็อตนี้ไม่ได้ได้ไง
อุ้ยเอา
โอ้โห
นี่ไง
ครับเป็นไม้อย่าง
ครับ
โดนกลางโดนกลาง
คนเน่าอยู่
สวย
ว่าคอมแรง
ใจถูก
เลยนะเอาที่ผมรู้จักกันมา
คอมาโฟนป่ะชื่อเต็มคอมาโฟน
คิงสตาร์ยังไงครับยักษ์มากับ
โฟนคิงสตาร์3เดย์
ตีออกมายังไงตัวเซน้อยเรียบร้อยครับตัวเซเจอดาเมก้าสเก็ตโหดเล่นไปครับสเต็ปโหดแล้วขออภัยแล้ว
เจ็บโหดนี่โหดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะพี่เนไม่เอาไอ้เหี้ย
ผู้หญิงเหรอเนี่ย
ลีต้องกลับออกมาเลยแล้วยังไงการกินนังเหลือ9
อุ้ยดีนะพี่เนไม่เอาไอ้เหี้ย
ยังไงนะครับว่าเขาเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วผู้ชมฮะการกินนัง
ไปเขาหมายถึงฟีฟ่า24 ชั่วโมง
แฟนเหรอ
เล่นเยอะไปหน่อยหรือเปล่าผู้ชมฮะแล้วนี้ยังไงครับผม
ไม่น่าชั่วโมงแล้วไม่มีหา
อยากมีแฟน
มีดออกในวงไฟแล้วชุบเพื่อนกันไวมากครับทางฝั่งของเซอร์ผู้ชมฮะ
นี่
เหตุผลหรือเปล่าที่ทำไมเซอร์ถึงลุกขึ้นมาอีกแล้วและขาวคืนมาแล้วครับว่าวครับตรงนี้
โหดว่ะ
ผู้เล่นของทางฝั่งเซอร์กลับมาแล้วครับผู้ชมฮะ26-23แล้วไงครับตรงนี้กลายเป็นรีเฟกตรงนี้ฮะโอ้โหโดนลุมเซตอยู่3คนนะตรงนี้ฮะ
มึงดูเลขผิดไหมน่ะเลขข้างหน้าเป็น0นะกากินังไม่ใช่1นะ
ไม่ผมไปกดดู stream พี่เวทเมื่อกี้ดูผิดช่อง
ทางตรงนี้จะโซซัสโซ
คนที่เล่นโรเพนี่มีดแม่งยัดโหด
ทางฝั่งไอ้นางเหลือ6ผู้เล่นเท่านั้นแล้วไงครับฝั่งเซอร์มี15แล้วว่าวว่าไงครับเซอร์ดิ
ไอ้พัดก็ยัดดุเหมือนกันแต่ไม่ได้แข่ง
เอา อีกแล้วอีกแล้ว
ไอ้วัดยัดดุจริง
ลุกขึ้นมาหน่อยครับกากินัง
คอน
เซอร์ว่ะ
เออเซอร์ดิวะ
ฮานว่ะฮานไม่พอยังนะตัวตำนานนะตัวเนี้ย
กากินังว่าไง
เอา
อยู่ที่ไหน
พี่ออนนี่นะ
โอ้โหคือ kill feed เนี่ยคือ
กล้อง
อะไร
กล้อง
อะไรบ้าง
อาจจะหมดไวก็จริง
เป็นหลัก
ครับผมแต่ว่า kill feed
กล้องหลังเมื่อกี้
เออกล้องชอบพับจอเว้ย
เรียบร้อยครับนะฮะแรกราวที่หนึ่งครับผมชัยชนะได้แก่
ขออาจจะอันนี้พี่มีอย่างอื่นบ้าง
เฮ้ยใครตีอะไรผมวะ
มาก่อนเลยคุณผู้ชมฮะแฟนคลับเซอร์ใครรักเซอร์พิมพ์เซอร์หน่อยครับคุณผู้ชมฮะใครรักแมนนี่ใครรักเซอร์พิมพ์เซอร์หน่อย
VDWT Strong VDWT Strong
คุณผู้ชมฮะ
อ่ะรอบนี้จะแทงเหรอ
เออผมว่าไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะ
อิงแทงใคร
เออ
แค่ไฟนี้นะโอเค
ไม่เอาเดียวว่ะเพราะไม่ภาษีไอ้ไฟที่ไอ้นี่มันไอ้นี่มาก่อนไงมันก็ต้องไอ้นี่ไม่เอาด้วย
โอเคโอเค
พี่โกก็เชียร์เซอร์ไงเดี๋ยวผมไป
เซอร์3 แต้มครับวันนี้สาม
กากินังเนี่ยเขาผมจะบอกงี้พี่โก
ถ้าสองแบบที่สี่เหรอ
เพราะว่ากากินังไม่มีหมึกลงด้วย
ก็คือเวลาหน้า
เอาใช่เหรอ
คือกากินังเนี่ยคนเหนือเยอะต้องบอกงี้
ไม่ลงไม่ลง
เออกำลังใจ
นำทัพโดยฮานแบทพอยัง
มือมันเย็นและนี่ครับ
ถ้าไม่มี
หัวแก๊งด้วย
เออเนาะเกี่ยวไหม
ชมคุณผู้ชมฮะแล้วแมนนี่พกรักวิโรจน์ตอนนี้เหมือนจะ
อุ้ย
เสมอเสมอ
หายไวว่ะ
ครับผมแล้วก็โดนทางเวนอมตายจากทางฝั่ง
มันหายเท่ากันเลยนะ
เออเท่ากัน
นะครับทางฝั่ง
โอ้คนเจอนำ
แต่ไม้แต่แมนนี่
เอ้ยป่าแมนนี่ป่าแมน
แต่ไม้แต่ไม้ไม่หยุด
กากินัง
อุ้ย19-10ไปแล้ว
กากินังง่วงจัด
ทำตกแล้วด้วยทำตกแล้วด้วย
ก็แทงไงโอนดิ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 เอ้ยอย่าอย่างนี้ดิอะไรโอนโอนไหนเปิด save ดิ save ดิ save ดิ
เออ save แล้ว save แล้ว
แทงสดแล้ว
โอนดิ
ไอ้ทำตกแล้วด้วย
เปิดเสียงให้ฟังเลย
ล่วงลงไปแล้ว
ตกโคตรไว
เรียบร้อยครับ
หัวลงไม้
รักวิโรจน์ครับว่าวยังไง
พูดถูกใจมากครับ
17-3ว่าว
นั่นแหละครับแต่เกมมันยังไม่จบอย่าเพิ่ง
อีโก้
เหลือเจ็ดแต่ฝีมือ
เอาแล้ว
คงอยู่
เฮ้ยไว้โคโดโมะนี่เพื่อนเอง
เพื่อนไอพัดเพื่อนไอพัด
น่าใช่เหรอ
น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่
ไว้บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเล่นแล้วนี้ครับปล่อย
ใช่ใช่
อยู่ MVK แล้ว
ไม่เล่นเล่นสองทีม
ไว้บอกเล่นก่อน
เกิดอยู่แล้ว
ชุบว่าที่หลังครับเกิด
ไม่โดนดูตัวป้าแบบเนี้ยอย่างนี้เรียกว่าโดน
ไม่เล่นสองทีม
โอ้โห
เฮ้ยเขาไม่ถีบสักทีเว้ย
โนถีบมาเล่นอย่างเดียวครับไว้บอกขอเล่นก่อนแล้วตรงนี้ไว้บอกตีเพื่อนพอตีเซให้เพื่อนอะดรีนาลีนมีครับวิ่งตาม stamina มันไม่เวียนหมดครับแถมวิ่งเร็วกว่าเดิมแล้วไงครับเหมือนทางฝั่งของโอ้โหแล้วไหวดักลุกมาตรงนี้ผู้ชมฮะ
เจไดฮะร่วง
แล้วที่ทีมที่เขาแข่งกันอยู่นี้เขาอยู่สายใครนะพี่
ยัง
สาย
สายโหดอ่ะ
ยังเหลือสองนะยังเหลือตัวแบกอยู่ยัง
สายเพื่อนโจอ่ะสายเพื่อนโจ
ไม้บ้า
ไอ้แค่โดนไป2-0นี้กำลังใจแม่งชอบเสียเลย
ตอนก่อนแข่งนี่
ใช่เหรอพี่
มันกลับไปยาก
ไหวอยู่แล้วพี่
ยากแต่กลับมาได้
เตอทั้งใจ
กลับมาได้
result หรือผลสรุปสำหรับแมตช์แรก
ไม่แต่เอาจริงไม่ได้ไม่เชียร์กับกีนังนะแต่แค่แฟงมันเชียร์เฉย
เมนคนไหนเนี่ยเมน
กากีนังได้แพ้
อ้าวงั้นเชียร์เชียร์
อุ้ยฮอนว่ะ
ทีกันหน่อยครับทางฝั่งของเซอร์ครับผมเป็น
มีป้าเมน
กับผัดไทย
เมนอะ
ตรงนี้ครับ 12 คิว
อุ้ยผัดไทยว่ะ เพื่อนรักไอ้พัดเขา
ใช่นะเพื่อนพี่ยอนนะ
อ้าว
เอาแล้วไง
ใครจะสนุก
ในพัด
วุ่นไหมอย่างนี้ว่ะวุ่น
ถ้าทุกคนรับนะปั่นนี้กูเสียเป็นพันอะตอนนี้
ต้องมีบีฟมีอะไรนิดนึงนะนี่
เติร์
ก็โอนดิพี่อย่างนี้ดิ
อะไรพัดเมื่อกี้พัดบอกไม่เอาละพี่ถามว่ายังไงพัดบอกไม่เอาแล้ว
โอนเดียวเร็ว
โอ้ยอย่า
ใจใหญ่เหรออ่านว่า
เป็นน้องโฟนกับน้องม่อนครับผมนะ
ใจใหญ่
ใช่ครับใจใหญ่
โอ้เหลี่ยมน่ะไปเลย
เป็นอย่างนั้นวะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่มึงใจเย็นๆดิอะไรอย่างงี้นี่เดี๋ยวผมวุ่นเลยรู้เลยนะผมรู้เลย
เปิดโต๊ะหน่อย
อะไรกันอย่างนี้อยู่
ตองสยองขวัญ
แจกกัน
จำลองเหมือนอยู่ในที่
เอาไงครับไอ้แฟงแทงไหนอะไอ้เนี่ย
รอบนี้เหรอรอบนี้ก็การกินนางเหมือนเดิม
ใครเอากับมันปะ
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เอาเดี๋ยว
ไม่เล่นแล้วขอดูเฉยๆไอ้เหี้ยแม่งส่งไปถ้าเมื่อกี้ทุกคนรับนะผมเสียเป็นพันน่ะ
หรือว่ามีการแบนอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหม
อ๋อนึกว่าจะเอาอีก
ไม่เอาแล้วไม่แต่เปิดโต๊ะไอ้นี่ดิเปิดโต๊ะแต้มเนี่ยพี่ผมจะออิน
ดาบลูกเกดไม่ทำงานเนี่ยไอ้เหี้ยรับดาบคนดูมีใครอยากเป็นปะ
โอ้ยมีคนสมัครเรื่องนะ
ไม่มีเงินให้นะ
ต้องพูดอย่างนี้ว่าเซอร์ได้
เอาดีดาบนี่ต้องให้เงินด้วยเหรอพี่
มีหนึ่งแต้มกลับบ้านแล้วแน่นอน
เอ้าเราต้องมีเงินเดือนให้เขาดิเขาทำงานให้เรา
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่แต่เขาชอบนี่นะผมเห็นตอนแรกเขาไม่อยู่นะแต่พอพี่เปิดปุ๊บเขามาเมนเลยนะ
ต้องบอกเลยว่าอาจจะ กุ้มใจนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยกากินังเนี่ยคือเขาเหมือนคุยกันมานะครับผมแล้วเขาก็บอกว่ารอบนี้เขามาแน่นะครับผม
โกดังหลังโกดังหลังโกดังนี่ฮิตจัดเลยว่ะ
คล้ายเดิมครับหลังโกดังสนาม
ออกบ่อยเหรอครับ
เหมือนจะคล้ายๆครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
ยังไงครับตรงนี้มาอยู่ในช่วงของ Enchant Equipment หรือ
เอ้ยคนเนี้ยเขาบอกเขาสมัครพี่ไปหลายรอบจัดเลย
แบนบัฟครับตรงนี้ฮะ
ต้องมีกรอกไว้สมัคร
กันโหมดครับแล้วก็ Miracle Revive ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหแล้ว
รอบนี้มีโซล็อกว่ะพี่
มีโซล็อกว่ะ
ก็คืออุ้มศพฝั่งตรงข้ามไม่ได้
แสดงว่า
ไม่ได้เงินเดือนครับอยู่ด้วยใจครับ
เหมือนเดิมครับเป็นทางไบรท์แล้วก็ทาง
กูเคิร์ส
ครับคุณผู้ชมฮะและไงครับตรงนี้แบบออกมาเป็นผัดไทยครับ
ที่จัดเลย
เมื่อกี้คุณผู้ชมฮะ
ครับผม
ลั่นทุ่งครับ
เจ๊ถ่ายรูปยังนี่
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดงรอบนี้มันลั่นทุ่งผักบุ้งลั่นทุ่ง
โอ้โห
ผักบุ้งผัดไทยแล้วครับรอบนี้ครับ
ได้ลั่นทุ่งผักบุ้งผัดไทยนะ ซาลาเปาไส้อั่วมาให้หมดครับของกินของไทยนะครับผม
ไอพี่อาเธอร์คุยเรื่องเมาส์อยู่เหรอพี่อาเธอร์
ภาพจับมาที่ผัดไทยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเมื่อกี้ลั่นให้จัดเลยครับผัดไทยครับ
ครับผมมาก็เดี๋ยวมารอดูครับคุณผู้ชมครับว่าแมตช์ที่2
พี่ไม่ทำงานผมเปิดไม่เป็นพี่ไม่ยอมบอกเนี่ยเปิดไง
2-0 เปิดมานี่เปิดของ Regeneration กันก่อนครับผมเพื่อให้มีทั้งกรอดทั้งเพนนะฮะขึ้นพร้อมกันเต็มๆ
ว่าเด้งสั่งไซส์อะไรมาไอติมเมื่อกี้
XL
ขึ้นมาเหมือนกันตอนนี้สกอร์เป็นยังไง
เยอะเยอะจังอะ
3-6ครับผม
รออะไรอะพี่ สั่งมาหลายอัน
โอ้แต่ก็ตี
เอามาแถมให้
ดูเหมือนคนจะเท่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ11-13 10-13 12-13 กากินังครับโฟนก็เก็บด้านของเซอร์ไปเหมือนกัน10-14แล้วกากินัง14 คนแล้วมาแล้วครับผมพี่โกบอกเลยเซอร์มีหนัก
คนเท่าอีกแล้ว
การนี้ฮะ
ต้องดูกันไปคุณผู้ชมครับว่าหัวเราะที่
วัดกันตรงนี้แหละใครจะหวบใคร
ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะกลับมาแล้วเซอร์ดีวะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เซอร์16ผู้เล่นแล้วครับแล้วตอนนี้สกอร์
ทำไมมันได้ map
ผู้เล่นครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ชุบอยู่ครับผม
เมื่อกี้ค่ายทหารนะพี่
เซอร์บอกชุบอยู่ครับ93 ตรงนี้ยังไงครับต้องมารอดูนะว่าไม้ทางฝั่งของเซอร์นี่
ใครนำครับ
ภูเคิร์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงครับตรงนี้
เป็นคนกากินังตามอีกแล้ว
กลับมานำเฉยเลย
UI break หรือว่า I break นะครับ
โอ้เซอร์ใช้แค่อันนี้นะตอนเนี้ยชุบไวนะ
เซอร์ผู้เล่นกลับมาแล้ว ถ้าไม่เห็นหลอดเลือดก็ชุบแล้วกันครับภาพตับไปที่เปิร์ครับตอนนี้ฮะเปิร์กกับกินังครับตอนนี้มีทางอะดรีนาลีนกับทางโอเมก้า
ตัวบ้า
บ้า
อยู่ครับแล้วเปิด
บ้า
กดทางโซลิเปอร์มาในช่วงท้ายครับตรงนี้ฮะแล้วยังไงครับตรงนี้อุ้ยกลับมาแล้วกดมาแล้วกากินังยังไงกากินัง
มาแล้วครับ
ชุบเพื่อนอยู่ครับแมนนี่พก
แมนนี่
พกรักวิโรจน์ครับอ่านให้ถูกขออภัยคุณผู้ชมฮะตรงนี้แล้วมาแล้ว
อ่านว่าอะไร
แมนนี่บอกนี้มาแถบเข้าแถบออกเล่นกับทางผัดไทยอยู่ครับผัดไทยแล้วแมนนี่ปวดไม้มาตรงนี้ เล่นกับทางผัดไทยแมนนี่โซทัสโซเซมาแมนนี่บอกผัดไทยน้องเล่นเลยน้องตรงนี้แล้วไงต่อมีการต่อยให้อยู่ต่อยกันอยู่แล้วแมนนี่วิ่งกลับมาหาเพื่อนตรงนี้ครับมารอลงรอเตะนะตรงนี้ฮะ
คืออะไร
แล้วหมายลงแล้วตีไปเลยครับดาบคุณผู้ชม
พกรักพกรัก
จะไล่ตีอย่างต่อเนื่อง
พกรัก
ไฟนี้มีคลัสเดโมครับแล้วก็มี
พกมา
ป๊อกป๊อกอ๋อป๊อกเขาชื่อป๊อกป๊อก
ชื่อเล่นเหรอ
ป๊อกใช่มันก็เตี๋ยวป๊อกป๊อกอ่ะ
อ๋อป๊อกรักวิโรจน์เหรอ
กากินังวันนี้คืออาจจะ
แล้วสุพัฒน์นะครับรักใคร
รอเก็บแต้มในช่วง
อ๋อยังเลยครับ
ผมเนี่ยคือ
ต้องหาพี่เนิร์ดว่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
รักใครไม่เป็นเปล่าสุพัฒน์
เฮ้ย
เอา
สุพัฒน์เอาป่ะดิสุพัฒน์รักใครไม่เป็น
โอ้โหอยากไม่สั่นเหรอ
แต่ว่าตีนี่คือมันเยอะเกินไปนะทางด้านของเซอร์นะครับผมทำให้ทางน้องกากินังเองครับเหลือเพียงคนเดียวครับมันไม่ไหวจริงนะตีไปเลยครับ
เจออีกแล้วว่ะ
ร้อยครับผมวินที่
ดีนะไม่กดแทงแต้มไปไม่เลย
3 แต้มละ
เซอร์โอ้โหแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเซอร์ครับผมเอาแค่ตอนนี้เขาการันตีแล้ว3 แต้ม
โอ้โห ในแชท All Star ไม่มีใคร
หรือว่าเก็บ
ไอ้นี่เลยปัดกากินังเลย
เขาเรียกว่าเรา
ต้องปัดกับกากินังดิคุณดูมีกำลัง
นับอยู่ในรีซอสทั้งหมด5แมตช์นี้เซอร์ได้อีกเซอร์ได้เก็บ clean sheet ขึ้นไปตีคู่กับ
เห็นเขาบอกว่าไปซ้อมกับมีคนซ้อมกับเติมมาครับ
ถ้าเซอร์ได้กากินังถ้าเซอร์ได้กากินังในแมตช์นี้บอกเลยว่าขึ้นไปตีคู่กับ Triple S เลยครับผมหัวตารางแน่นอนแล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้มาครับสำหรับเซอร์จะได้ clean sheet ไหมแต่วันนี้ได้3แต้มกลับบ้านแน่นอนคุณผู้ชมครับสำหรับเซอร์ครับคุณผู้ชม
เก็บ clean sheet ครับเก็บ clean sheet
ก็เป็นเกมกีฬาครับคุณผู้ชมครับ
วิ่งใส่เลยไหวเฮีย
มาที่ฮอนครับผมกดของ UI หลอดเลือดครับทำให้ทางด้านของฝั่งตรงข้าม
กลางมันน้อยไปป่ะไอ้เหี้ยไอ้สีแดง
อุ้ยล่วง
เล่นแผนอ้อม
ฮอนไปหนึ่ง
ฮอนใส่กันมาก่อนเลย
ฮอนไปสอง
ลั่นแล้วลั่นแล้ว
อุ้ยฮอน
ฮอน
อันนี้ฮอนอะไรนะ โบย่า
ฮอนโบย่า
และ
ล่วง
สุดตัดไป
นั่นมันแข่งวัดปีปะ
ล่วง
ไปให้สุด
ล่วงอุ้ยสาม
ตีมาโอ้แล้วรวบอีกหนึ่ง
ที่ตาที่แต่บ้านนะ
สี่ต้องมีให้เห็นนะ
ครับฮอน
ยา
เพื่อน
นั่นไง
บอกเพื่อนบอกโอ้โหเราเรียบร้อยครับโดนเบรกจากฝั่งเซอร์ไปครับผม
เอ้ยพี่เวสมีคนฝัดงูให้พี่รัวๆเลยพี่เวส
ถ้าฮอน
โอ้ไว้ก่อน เขาได้ให้เองสักบาทไหมพี่ได้โชว์อะ
ไม่ให้เลยไม่ให้เลย
ไอ้เหี้ยคิดเอาแล้วกัน
ของฮอนครับ
ไม่อยากพูดเยอะ
ครับต้องตัดภาพกลับมาที่แมนนี่ครับแมนนี่เหมือนจะ
ฮอนขึ้นมาอีกแล้ว
พี่เลิฟผมลืมผมไปแล้ว
โดนเดลีนนะครับแล้วก็โดนดาโนนาเมจจากทางฝั่งของ
งานน้อยใจมาอีกแล้ว
ครับตอนนี้ถ้าบอกเล่นไม้ดาโนนาเมจจะไม่มีผล
ไอ้ตัวร้าย
ที่พก
ไอ้ตัวร้าย
พกรักวิโรตอนนี้ลงไปนอนนะคุณผู้ชมฮะเป็นทาง
โอ้ยไม่ได้ด่า
เจซีครับจังบอยลิฟเหมือนพยายามจะรีเซ็ตทางฝั่งของ
คนไม่ห่างมากนะ
พี่แมนนี่
ฮอนเอาอีกแล้ว
กลับมาก่อนพี่และฮอนตรงนี้เหมือนยังไล่ล่าความฝันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะ
ฮอนอีกแล้ว ฮอนห้า
ยังไม่พอนี่ครับผมบอกว่าต้องเอามากกว่านี้ครับ
ฮอน โอ้เพื่อนตี
สกอร์จะต่างกันอยู่15แต่บอกเลยว่าไม่ต่างไปเยอะแล้วโอ้โหบูมบอกว่าเฮ้ยคนนี้ลั่นพี่คนนี้ลั่นครับพี่เอาออกก่อนพี่
แพ้รีเพื่อนเว้ย
โอ้โหทุบเพื่อนเลยด่วนๆเลยพี่โอ้โหแล้วนี้มาแล้วซิมครับซิมพกรักครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหต้องกัก
บ้านสวยด้วย
แล้วกับกินังตรงนี้ครับ
นี่ครับพูด
เอาอันนี้ก็ป๊อกรักเหมือนกันเนี่ย
16ผู้เล่นแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้30ต่อ15
นามสกุลไง
เพียง8ผู้เล่นครับว่าไง
ป๊อกรักหรือพกรัก
พกพก
ป๊อกป๊อกพี่ป๊อกแกอ่านเงี้ย POK ป๊อก
พกพก
เออถ้าพก
เขาให้ดีแบบ
ตัวเฮดนะ
แนวไทยเว้ย
เฮดโอเคนะ
โอ้เขาอ่านแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
ช่องแชทมาบอกแล้ว
แล้วฮอนยังอยู่นะว่าวฮอนยังอยู่นะฮอนกลับมาอีกแล้วนะ อุ้ย
ไอ้เหี้ยแต่
ครับเซอร์ตอนนี้นี่ดูเหมือนจะมีบัฟแค่
แบบดึงไวอะ
เพื่อนไวนะครับ
บ้านสวยบ้านสวย
ไม่แน่ใจว่ากดอะไรไปบ้างกากินังก็ยังมีเหลืออยู่
โอ้แข็งไว
ฮอนเอาอีกแล้ว
อุ้ยยังไง
ฮอนเอาอีกแล้วอุ้ย
ฮอนกับคัทเรียบร้อยครับเก็บไปสอง
ฮอนแบกนะแบบเนี้ย
เหี้ย
ไล่ตามมาโอ้ยบูทเบรก
บอกว่าทาง
ปึ๊บ
เซอร์คัสนี่เมื่อกี้ก็รอเพจแล้วนะ
เอาอีกดิ เอาอีกดิ
แข็ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
และแข็งแบบนี้ก็ต้องโดนอย่างนี้เลยครับว่าวฮะเลี้ยงหลังครับผมอัปยศครับว่าว
บ้านแตก
แต่
แต่คนไม่เหลือ
ยังเหลือโฟนอยู่ครับ
ยังเหลือนะยังเหลือโฟนอยู่มีอ้าวฮอนไปยังมีโฟนนะคุณผู้ชมฮะและยังไงครับเหมือนทางฝั่งเซอร์เหมือนในต้องย้ายรีบย้ายศพย้ายเพื่อนนะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ยังไงครับกากินังก็พยายาม reset กันตื่นขึ้นมาเยอะ
อันนี้วัดไปดื้อๆเลยเนี่ย
ย้ายบ้าน
ไม่มี item แล้ววะ
ค้ำให้ก็ต้องแลกกับเพื่อนที่ค้ำให้
มันไม่ได้วัดไฟเนี่ย
แต่กากินังอยู่ไกลมากเลยพี่โก
มันวัด
เฮ้ยฮอน
ฮอนมาอีกแล้ว
ฮอนนี่หว่า
โอ้โห
ยังไงครับรอบนี้คัดบอกขอแก้มือหน่อยครับเฮียตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้เป็นคาโร่นะไม่ใช่
ใครปั่น
ฮอนเป็นคาโร่เป็นคาโร่
ใส่แว่น
เป็นฮอนเมื่อกี้
ผมสีฟ้าเหมือนกันสามคนเลย
เมื่อกี้ฮอนรอดไหมเมื่อกี้เป็นฮอนรอดไหมเมื่อกี้
เป็นฮอนเมื่อกี้ฮอนรอดครับฮอนไปด้วยแล้วไปทะลุบ้านแล้ว
ปั่นแต่ไอ้เหี้ย
การโลก
โอเคครับโอเค
แต่การโลกครับนะ
คิวแซงแม่อย่างเงี้ย Triple S อะ
เป็นอ๋อชุบลำครับชุบลำ
เจนเป็นหน้าลุงแม็กได้วะมีใครทำได้ปะเจนเป็นหน้าลุงแม็กให้หน่อยดิ
คิวถึง Triple S ปะ
ให้ไอ้ควยโกลเด้นเจ็ตอะทำมันทำทุกคนเลย
เขา
ขอเหมือนสุดอะ
เก่งก็ดูเนี่ยปกติคือ
โอ้เก็บ
จากที่โดนกักแบบ
คลีนชีทนะ
คือถือว่าทำได้ดีสำหรับทางกา
สี่เนี่ย
ที่สามารถ reset แล้วก็แลกบ้านเปลี่ยนบ้านแล้วกลับมาได้คือสูสีอ่ะถ้ามีจังหวะที่มีเพื่อนค้ำให้แล้ว
อย่างนี้ Triple S กับ LK ผวา
อาจจะพลิกกลับมาชนะได้นะน้องว่าวนะ
ถูกต้องครับผมแต่ตอนนี้ครับ
เขาอยู่สายเดียวกับ Triple S LK
ใช่
ไม่อยู่จริงๆครับคนเดียวประมาณ20 คนครับทำให้ชัยชนะได้แก่
4-0ไอ้เหี้ย
ยินเฮเวเนโก
นั่นไงเป็นฮอนจริงด้วยโอ้โหจับไป16คิว
โอ้แต่ไม่พอดิอีกฝั่งมันไม้มันลั่นทุกคนนะเด็ก
เกมแรกก็เป็นแบบนี้นะ
ดูดิ12 12
เรียบร้อยคุณผู้ชม
12 12
ในเกมที่ 2และแบบที่2ครับตกเป็นฝั่งของคลัชเดโม13
11 13
คิว3เดทครับคุณผู้ชม
จบเลย
ฝั่งของกากินังไม่พ้นใครน้องฮอนแน่นอนครับ
นี่ไงแข่งต่อเลยป่ะ
เก็บไป16ตาย5
เขาบอกอ่ะ
ไม่รู้กูเดาอะ
ยังไง
ฮะ
ที่บอกว่าเพจทูบอสก็เป็นน้องคาอีกคนแล้ว
เออแต่ถ้าไม่แข่งวันนี้ก็เจอวันไหนเนี่ย
โอเคได้นะก็ถือว่าทำเต็มที่นะครับผมทั้งสองทีมครับไม่เป็นไรฮะ
เต็มที่เก่งมากๆครับต้องบอกว่ากากินังก็ไม่หมู
บ้าบอมาก
การบ้านมาแล้วก็เล่นมาดีครับบอกไม่ว่าจะเป็นการ